ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Haval นะครับเพื่อนสมาชิกก็เดินทางมาจากจังหวัดอุดรนะครับ เพื่อนำรถมาทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ ทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Haval นะครับตัว เอช หก นะครับ เอช อี วี เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคทำไงเพื่อนสมาชิกถึงต้องเดินทางจากอุดรนะครับ เพื่อให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่เราทำการติดตั้งวันนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้านะครับ ก็เป็นของ Hertz นะครับลำโพงชุดหลังก็เป็นของทางค่าย Hertz ของอิตาลี รวมทั้งเจ้าตัว sub box นะครับก็เป็นของทางค่าย Alpine แล้วนอกจากนั้นนะครับเรายังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปในระบบนะครับ เพื่อไปทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ พร้อมกับทำการแก้ไขระบบอะคูสติกในรถ Haval คันนี้ครับ เดี๋ยวไปชมเทคนิค นะครับในการติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ ทำไมเพื่อนสมาชิกถึงต้องยอมลงทุนนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดอุดรเพื่อให้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ เรามาดูครับ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange เดี๋ยวเราจะทำการถอดออกมานะครับ แล้วเราก็จะทำการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Haval โดยเฉพาะ นะครับ พร้อมกับนะครับ ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับ เพื่อลดค่าพวก vibration พวกนี้นะครับเห็นไหม มันจะเป็นพลาสติกนะครับเวลาลำโพง midrange ใหม่ทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการสั่นเรียกค่าพวก vibration นะมันก็จะสร้างความถี่ความถี่หนึ่งเป็นความถี่ที่เราไม่ต้องการนะครับ และนอกจากนั้นเห็นไหมครับขั้วต่อนะครับ เราใช้เป็นขั้วปลั๊กเห็นไหมครับ plug and play นะฮะระบบประกันทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าปลั๊กเสร็จแล้วปุ๊บแล้วเราก็นำอุปกรณ์ครับเข้ามาทำการติดตั้งเข้าไป แล้วเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เพื่อนๆเราค่อยดูไปนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างเห็นไหมฮะ ดูงาน damp นะครับซึ่งใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอน damp จนขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับ นั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีไม่เกิดเป็นโพรงอากาศ พร้อมกับทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับที่เป็นตารางแบบคอตัวนะครับ และนอกจากนั้นเห็นครับเรายังได้นำเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ จนเป็นที่แพร่หลายณขณะนี้นะครับ นี่คือเทคนิค นะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange จะสังเกตเห็นไหมครับว่าทุกขั้นตอนในการออกแบบออกแบบนะครับมีเหตุและผล เห็นนะฮะดูงานติดตั้งที่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหม นะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งเป็นท่านเป็นเจ้าของรถปุ๊บเนี่ยพอยืนเห็นช่างติดตั้งและเห็นงานที่ออกมาปุ๊บครับรู้สึกมีความสุข นะครับ เราได้งานติดตั้งที่ได้มาตรฐาน นะครับ ได้มิติและที่เสียงที่ชัดเจน โดยใช้เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Haval โดยเฉพาะเห็นไหมฮะนี่คือเทคนิค ในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange เห็นไหมครับ นะครับเรามาดูนะฮะขั้นตอนในการติดตั้ง เจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับทางด้านหน้านะครับฝั่งคนขับนะฮะทางด้านขวานะ และนอกจากนั้นครับเรามาดูเทคนิคนะครับซึ่ง นะครับที่อื่นจะมองข้ามแต่ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ เราไม่เคยมองข้ามนะครับก็คือตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter อันนี้เป็น tweeter เดิมนะครับ ซึ่งมากับเจ้าตัว Haval นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการถอดเจ้าตัว tweeter ออกมานะครับ แล้วก็ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter ชุดใหม่เข้าไปติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิม ดูงานติดตั้งสังเกตเห็นไหมครับ tweeter ชุดใหม่ เรามีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปนะฮะดูชัดๆเห็นไหมฮะมันจะยึดโครงสร้างของตัว tweeter พร้อมกับทำการปรับมุม corner นะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ทำการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงไปเห็นไหมครับ นี่แหละครับ ที่เหตุและผลที่เพื่อนสมาชิกยอมเดินทางมาไกลๆนะครับเพื่อมาได้รับการติดตั้งที่ได้มาตรฐาน นะครับดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor เลือกตำแหน่งที่เหมาะสม นะครับทำการติดตั้ง นะฮะอยู่ทางด้านฝั่งคนขับนะฮะตัวเบาะทุกอย่างเลื่อนสไลด์เหมือนเดิมนะฮะ นะครับนี่คือตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว processor และนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับก็คือขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box ดูงานออกแบบติดตั้งเจ้าตัวเจ้าตัว sub box ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับมีเอกลักษณ์เฉพาะเลือกตำแหน่งที่เหมาะสม เห็นไหมครับ มีการสร้างเพจขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัว sub box เห็นไหมฮะ ทุกอย่างกลมกลืนเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับแต่ให้เบสที่ได้หนักแน่นและนุ่มนวลนะฮะ และนอกจากนั้นนะครับเรามาดูนะครับขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์เห็นไหม เลือกใช้ฟิวส์นะครับนะครับยี่ห้อฟรีเกตพร้อมกับนำแผ่นโลหะทำการพับขึ้นรูปเห็นไหมฮะ เพื่อมายึดโครงสร้างเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ให้มีความแข็งแรงนะครับ และนอกจากนั้นครับมาดูมาตรฐานในการวายสาย นะครับจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับง่ายต่อการสวิตช์นะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงในรถฮาวาคันนี้ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เห็นขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงนะครับ ในรถ Haval ตัว เอช หก คันนี้นะครับ โดยการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้า ชุดหลังนะครับ แล้วก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับ ติดตั้งที่ทางด้านท้ายรถนะครับ อยู่ทางด้านขวานะครับ เป็นตำแหน่งนะครับในการติดตั้งให้เสียงเบสที่ดีที่สุดนะครับในรถ Haval นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับ ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับ จะติดตั้งครับที่ใต้เบาะหรือว่าที่ใต้เก๊ะนะครับในรถ Haval นะครับ เวลาการใช้งานจริงปุ๊บเนี่ยเวลานั่งก็จะไม่มีความสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound และช่วยครับเราต้องการเลือกออกแบบตำแหน่งในการติดตั้ง เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Haval โดยเฉพาะ นะครับ เพื่อนๆก็ได้เห็นขั้นตอนและเทคนิค นะครับในการติดตั้งนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วที่เสียงกันดูนะครับ
Here we are, like total strangers now. I never thought that we would ever change somehow. I look at you, played the losing game. Something in your eyes tells me it's not the same.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบไฟล์ครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีครับได้โดดเด่นนะครับ เสียงคนร้องโปร่งใสกังวานนะครับ เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ และนอกจากนั้นครับเราได้ Sound Stage ที่บนแดชบอร์ด นะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงในรถ Haval เอช หก คันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งมีความสำคัญมากนะครับ ต่อคุณภาพเสียงไม่ว่าเพื่อนสมาชิกจะฟังเพลงแนวไหนก็รู้สึกว่าเออเป็นการผ่อนคลายมีฟังแล้วมีมีความสุขนะฮะฟังได้รายละเอียดของชิ้นดนตรีได้ชัดเจนนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถ Haval เอช หก คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆ เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกครับที่เดินทางมาจากจังหวัดอุดรนะครับ เพื่อนำรถมาทางทีมงานโอเวอร์คอนซาวและพุทธครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเสียงก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ